ไม่บ้ามันจะยกเลิกออเดอร์อะไรตั้ง 7,000 จริงเหรอ เอาดีๆ 7,000 เอาแล้วไปกดของเขาทำไมอ่ะ 7,000 ออเดอร์เหรอ โอ้ ไหนดูก่อน ยกเลิกไป 7,000 ออเดอร์เลยเหรอ โอ้โห
อะไรอะเจ๊
เดี๋ยวดูก่อน อ๋อนี่คนนี้เหรอ
พี่เข้าใจว่า3,000แต่พอพี่มากางตารางแล้วอะไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้มึง
เยอะค่ะ
7,000
7,000ออเดอร์
ยังไม่คิดว่า 7,000
โอ้
7,000ออเดอร์
จริง
เชี่ย
สต็อกบอกว่าขึ้นว่ายกเลิกทุก1 นาที
โอ้โห
โห7,000ออเดอร์ เยอะมากเลยนะ
ไงล่ะ เดี๋ยวกูโพสต์อีกหาทัวร์ก่อน ทุกคนไปช่วยด้วย <laughs> ทุกคน save ฉันด้วยนะ save ฉันด้วยนะเดี๋ยวจะโพสต์ให้อีป้านั่นอ่านก่อน
แต่
ไม่ค่ะเอาอย่าไปยุ่งเหรอโอเคมีคนบอกอย่าไปยุ่งโอเคไม่โพสต์ละ <laughs> อย่าเพิ่งโพสต์เอาโอเครอดูก่อนโอเคโอเค <laughs> เดี๋ยวอ่านให้หมดก่อนฟังให้หมดก่อน ว่าเขาแบบคุ้มหรือเปล่าเขาอาจจะคุ้มก็ได้เดี๋ยวอย่าใจเย็น ไม่แต่ไอ้คุ้มอ่ะเราไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าคือจริงๆของเราเนี่ยเราไม่ได้อะไรเลย บางคนเขาอาจจะยังโอเคหรือว่าอะไรอยู่ได้แต่ของเราอ่ะเราไม่ได้ไปโฟกัสคนที่สายป่านยาวเราแค่ให้แง่คิดกับคนที่เขาเป็นแบรนด์เล็กๆเป็นแบรนด์เล็กๆไม่โพสต์ไม่โพสต์ไม่โพสต์ค่ะไม่โพสต์ไม่โพสต์ ไม่โพสต์ไม่โพสต์ ของเราเราไม่ได้ต้องการแบบเรารู้ว่าคนที่เขาเป็นแบรนด์ใหญ่ๆอะไรเนี่ยต่อ
โอ้ยถอย
ให้เขาโดนยกเลิกไป หลักพันออเดอร์อะไรออเดอร์เขาก็คุ้มเรารู้อยู่แล้วเราไม่ได้ว่าไม่รู้หรอกแต่ว่า ไอ้ที่เราโพสต์น่ะเราต้องการจะแบบว่า ให้สติกับคนที่แบบเพิ่งจะเป็นเจ้าของแบรนด์หรือว่าแบบว่าเป็นแบรนด์เล็กๆที่สายป่านไม่ยาวหรือว่าอะไรใดๆแค่นั้นของเราแค่นั้น แต่ถ้าเป็นแบรนด์ใหญ่เรารู้แหละว่าเขาคุ้มอยู่ อ่ะพอจบ <laughs> เฮ้ยไม่เอาหรอกอย่าไปเตือนเขาเลยเตือนเขาแล้วเขาเข้าใจเจตนาเราผิดไม่เอาดีกว่าดีแล้วขอบคุณแล้วนะคะที่บอกที่มาเตือนดิฉันว่าอย่าโพสต์เลยอะไรเลยอ่ะดีละ ไม่คุ้มหรอกเดี๋ยวเขาตีเจตนาเราผิดอีกอยู่เฉยๆดีกว่า อย่าไปหาเหาใส่หัวเลยขอบคุณนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะว่าไปหาเหาใส่หัวทำไมไม่ใช่เรื่องของมึงโอเคก็ใช่แหละมันไม่ใช่เรื่องของกูแต่เวลากูเห็นคนแบบว่า เฮ้ย นิสัยคนแบบว่า เห็นคนแบบ มีปัญหาแล้วแบบอยากช่วยคิดอ่ะอยากช่วยคิดอยากช่วยเตือนอยากเป็นเพื่อนอยากเป็นกัลยาณมิตรอ่ะเข้าใจฟีลลิ่งดิฉันไหมเวลาดิฉันเห็นคนแบบว่า เขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยหรือเขามองไม่เห็นปัญหาแล้วมันแบบนิสัยพระเก่าอ่ะนิสัยคนเป็นพระมันก็จะแบบ กูอยากเป็นเพื่อนมึงนะกูอยากเตือนมึงนะกูหวังดีกับมึงอ่ะมึงคิดดีๆนะแค่นี้อ่ะฟีลลิ่งดิฉันแค่นี้ แค่นี้ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้แค่นี้แต่พอโอเคแต่เราก็ต้องคิดแหละแบบที่ทุกคนพูดก็จริงคือ คนที่เขาเข้าใจเราก็มีแต่คนที่เกลียดเราก็เยอะ <laughs> คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่ออีคนที่มันชังเราเกลียดเราผืนเสื่อมันก็หาแสง หาแสงอิจฉาอะไรเงี้ย
ขอกินอันหนึ่ง
แต่ก็ยอมรับหมดนะทุกคอมเมนต์เลยใครจะว่าเรายังไงก็ได้เพราะถ้าเราแบบวิพากษ์วิจารณ์ได้ให้ความเห็นในที่สาธารณะได้เราก็ต้องน้อมรับสิ่งที่คนอื่น คอมเพลนถึงตัวเราเช่นเดียวกันดิฉันไม่ว่าเลยดิฉันเข้าใจค่ะดิฉันเข้าใจฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่บอกอย่าเลยอยู่เฉยๆดีกว่าโอเคเข้าใจแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะแต่ตกใจจริงแต่ตกใจจริงที่บอกว่า 7,000 ตกใจจริง ตกใจค่ะตกใจ
โอ้7,000
ตกใจตกใจ นึกว่าพูดเล่น นึกว่าพูดเล่นพูดโจ๊กว่า 7,000 7,000 จริงเหรอ
โอ้ 7,000 7,000ก็หลายล้านเลยนะ
อะ
หลายบาทนะ
ตกใจจริงตกใจจริงค่ะ ทุกคนอันนี้รู้หรือยังว่าทำไมไม่เปิดปลายทาง <laughs> ฉันไม่ใช่เหยื่อของพวกหล่อนไม่เอาละค่ะอยากกินกินเลยขอคนที่อยากกินจริงๆ ขอคนที่อยากกินจริงๆขอคนที่อยากกินจริงๆค่ะ ขอคนที่อยากกินจริงๆนะคะ ขอคนที่อยากทานจริงๆค่ะกดเลยค่ะแล้วก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง อุ้ยดีจังเลยอะเมื่อกี้แบบมีคนดึงสติดิฉันไม่งั้นดิฉันโพสดิฉันจะโพสอีกแล้ว
เออเกือบแล้ว ดีนะมีคนเตือนได้
<laughs> เป็นคนแบบว่าเนี่ยทุกคนนะหัวมันแล่นมันไปเร็วมากแบบว่าคือแบบ เห็นอะไรแบบเนี่ยมึงด่ากูใช่ไหมนี่ไงนี่ไงที่มึงด่ากูเห็นไหมที่กูพูดเป็นความจริงมึงเห็นไหม แต่ดิแพรรี่มึงอย่าไปยุ่งกับเขาเลยอีแพรรี่มึงอย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวมึงโดนอีกเดี๋ยวได้มึงโดนอีกเดี๋ยวมึงโดนอีกมึงอย่าไปยุ่งกับเขามึงอยู่ของมึงเฉยๆไม่ใช่เรื่องของมึง มึงอย่าไปยุ่งมึงอย่าไปยุ่งเจ้าของก็ยังไม่เดือดร้อนมึงอย่าไปยุ่งมึงอย่าไปยุ่งมึงขายของมึงไปขอบคุณนะคะที่เตือนสติขอบคุณนะคะ มึงอย่าไปยุ่ง <laughs> มึงอย่าไปยุ่งกดตะกร้าค่ะกดตะกร้าค่ะมึงอย่าไปยุ่งมึงขายทุเรียนของมึงไป มึงไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนเขามึงไม่ได้เปิดปลายทางมึงไปเดือดร้อนทำไม มึงขายของมึงไป <laughs> แพ้เสียงในหัวก็แค่แพ้เสียงในหัวแค่รู้สึกว่าเนี่ยฉันไม่ได้แบบ เพจทีวีพูโพสอะไรคะทีวีพูโพสอะไร เริ่มแพ้เสียงในหัวขอบคุณค่ะฮ่าฮ่าตัวเองนั้นจริงไหมเราอยู่ของเรา ให้เขาคิดได้เองดีกว่าให้เขาคิดเองดีกว่าใช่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  เราคุยของเราในช่องอ๋อ 7,000 ออเดอร์ใช่ไหมนั่นเห็นปะล่ะ อ๋อให้ทีวีพูโพสแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไปดูทีวีพูกันดูทีวีพูกันทุกคนกดตะกร้านะคะทุกคนกดตะกร้านะคะเดี๋ยวไปแอบส่องก่อนไปแอบส่อง ไม่ใช่มีความเป็นครูสูงหรอกมีความเป็นพระสูง มีความเป็นพระ เป็นคนเป็นพระมาก่อนแล้วเวลาเราเห็นอะไรที่แบบว่าเอ้ยอันนี้เตือนสติคนได้นะอันนี้แบบทำให้คนได้ฉุกคิดได้นะเราต้องสอนเขานะอันนี้มันติดนิสัยเสียน่าจะมองว่านิสัยเสียก็ได้เพราะว่าความเป็นพระมันจะชอบแบบว่าชอบเทศอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน
อันนี้
ไม่แต่ว่าเราอย่ามองแค่ว่าอันนั้นนะเราต้องมองว่าทุกคนใน 7,000 ออเดอร์อ่ะมันต้องเราต้องสูญเสียอะไรไปคือ
ห้ากล่อง
ไม่ได้อยาก คืออยากให้มองแบบคุ้มๆอ่ะคือ 7,000 ออเดอร์ที่มันถูกตีกลับอ่ะ คนงานเราต้องจ้างนะ คนงานเราต้องจ้าง อะไรอ่ะ พัสดุกล่องเกิ่งอะไรนู่นนี่นั่นมันคือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะ มันไม่ควรมองว่าเป็นเรื่องปกติอะสำหรับดิฉัน การขายของแล้วแบบว่าของตีกลับเป็นพันๆออเดอร์อะมันไม่ควรมองยังไงก็ไม่ควรมองเป็นเรื่องปกติต่อให้ดิฉันทำเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วก็แบบคนซื้อเยอะหรืออะไรเยอะนะดิฉันก็ไม่สามารถมองเป็นเรื่องปกติได้ มันเยอะเกินไปมันเยอะเกินไป ในฐานะดิฉันอาจจะเป็นคนขี้งกก็ได้นะ <laughs> ใช่แล้วของมันเสียหายบางทีของใน 7,000 นั้นน่ะเรามาแกะดูมันบางอย่างมันอาจจะเสียหายหรือไม่เสียหายดิฉันก็ไม่รู้นะกล่องบุบกล่องบี้กล่องเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าแพ็กเกจจิ้งเรามันไม่ได้แบบ มั่นคงถาวรอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่อ่ะคิดกันให้ดีแล้วกันเนี่ยแพ้เสียงในหัวอีกแล้ว <laughs> แพ้เสียงในหัวอีกแล้ว แพ้เสียงในหัวอีกแล้ว แพ้เสียงอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง ไปขายทุเรียนต่อค่ะดิฉันรู้แล้วดิฉันจะโพสต์ยังไง ที่สามารถโพสต์ได้ ถ้าไม่ได้ต้องการอยากได้สินค้าจริงๆ อย่ากดเล่นเลยนะคะ สงสารคนตั้งใจขายของ ต่อให้รู้สึกว่าคุ้ม แต่การ ที่สินค้า ตีกลับ ไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติ อ่ะ นี่ให้สติคนขอให้สติคนหน่อยได้ไหมอ่ะอยากให้สติคนอ่ะ <laughs> อยากให้สติคนอ่ะทุกคนนิดนึงนะ อ่ะโพสแล้วนิดนึงนิดนึง ไป ไปอ่ะให้กำลังใจ
กี่บ้านแล้ว
อ่ะทุกคนไปให้กำลังใจอย่างนี้ดีกว่าโพสอย่างนี้ดีกว่าในลักษณะที่เป็นการให้กำลังใจ ประกรณ์ตีมือหน่อยอันนี้โพสดีให้กำลังใจ อันนี้โพสดีให้กำลังใจอันนี้ไม่ว่าใครแล้วเนี่ยไม่ตำหนิเจ้าของแบรนด์ด้วยเนี่ยเห็นใจเจ้าของแบรนด์เนี่ยถ้าไม่ได้ต้องการอยากได้สินค้าจริงๆอย่ากดเล่นอย่าตามกระแสเลยนะคะ สงสารคนตั้งใจขายของต่อให้รู้สึกว่าคุ้มแต่การที่สินค้าถูกตีกลับ 7,000 กว่าออเดอร์ไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติ อันนี้อ่ะให้กำลังใจละ
อะไรถึงมาก ฟังนอนนะ
จะมีใครมาด่าดิฉันอีกไหมเนี่ย นอนไปเลยเหนื่อยมาทั้งวันแล้วเดี๋ยวขายของอีก ทุกคน นี่แหละความเป็นแพรรี่อ่ะมันเห็นอะไรแบบนี้แล้วมันอดไม่ได้มันจะอยากเตือนคนมันอยากเตือนคน